เข้าป่าแต่เช้านี่เด้อจ้ามื้อนี้จ้า ตี 4 กว่าจ้ะพี่น้อง จะเข้าตี 5 ละจ้า มันยังมืดจ้า เก้าฮอดป่าเนาะจ้านี่ ถ้าทักทายกันตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดแดงนาเด้อจ้า งามบ่จ้ะ ได้ก็เก็บมาแหน่ละล่ะจ้ะ นำทางเด้ ทะลุนต่อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แดงนาจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวทะลุนต่อจ้ะ แดงนาจ้า จูมจ้ะ ยังมืดอยู่จ้ะ เดี๋ยวถ่ายนี่กันตอนเช้าเด้อจ้ะพี่น้องปองปาย มาจ้ะนี่ แดงนางามๆ จ้ะ จ้ะ ดอกแข็งอยู่จ้ะ พ้นว่าห้ามเพิ่นจ้ะมื้อนี้ แล้วทะลุนต่อจ้ะ เห็ดกอบานจ้ะพี่น้อง มาเมื่อวานก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ แต่ก็ปนได้คือเก่าแล้วเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่หก ยายก็บ่เห็น เขาทุกมื้อ เฒ่าทุกมื้อ ดอกหนึ่งจ้ะ แจ้งเลยได้อพี่น้อง เข้าป่ามันทั้งหมด แต่นี่งามๆ จ้ะ งามๆ อยู่จ้ะตัวนี้ ตะลุนต่อเด้อจ้ะ เก็บละสองดอกจ้ะพี่น้อง มีออกดอกหนึ่งจ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งบ่จ้ะนี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ฮ่มนี่มาทุกมื้อทุกมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ยังเฒ่าคือเก่าจ้ะ เด้อจ้ะนี่ ได้สี่ดอกบานๆ จ้ะพี่น้อง แต่ว่างามอยู่จ้ะ มาจ้ะนี่ ท้องเพิ่นยังงามอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ แล้วตะลุนต่อเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายจ้ะ ยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้ะ ตี 5 แล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แจ้งจ้ะ ยายเอ็มก็เก็บมาให้เบิ่งแล้วจ้ะ มื้อนี้ยายเอ็มมาตี 4 กว่าเนาะจ้ะพี่น้อง มาฮอดก็บ่แจ้งจ้ะ ทีนี้ก็ตี 5 แล้วล่ะจ้ะ พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ ฝากช่องน้อยๆ ของยายเอ็มพาเลาะแหน่เด้อจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นสิไปหาคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเห็ดหยังออกจ้ะ เข้าป่าแดงหนาก่อนเนาะจ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะ พ้อแล้วจ้ะ เป็นแดงหนาเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าจ้ะนี่ สองดอกจ้ะ แดงหนาจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ได้เอ็มเคลียร์ปลดออกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง อย่าเบิ่งเนาะจ้ะ เพิ่นมนจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เป็นแดงหนาเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ไม่จ้ะนี่ เอ๊ะ ทะลุนต่อจ้ะ แดงหนาจ้ะพี่น้อง งามเลยเนาะจ้ะ จูมเพิ่นจ้ะพี่น้องนี่ ตามมาจ้ะ มาเก็บนำยาย โอ้ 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 ที่ละพี่น้อง เข้าป่าแล้วก็อันมืดคือเก่าเนาะจ้ะ ยายก็เก็บได้หลายเติบเลยนี่จ้ะ ตาหน่อยจ้ะ ตาขัดจ้ะพี่น้อง ตามมาจ้ะ ตามมา บ่ละยายบ่เห็นหอนดอกเห็ด ก็เข้าป่าบ่เปิดไฟก็บ่เห็นดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย เป็นแดงนะจ้า นี่ เก็บก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคนหลาย เลยก็จังว่าอัน แจ้งจังสิถ่าย ออกมาจากอัน โมละจ้ะนี่ เลยสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ มาจ้ะนี่ งามเลยจ้ะ ว่าสิบ่เก็บก็เก็บคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะนะ นอกจากนี้ จ้ะนี่ เป็นแดงจ้ะ ออกตามป่าบากเด้อจ้ะพี่น้อง ตามตีนโพน จ้ะนี่ งามเลยจ้ะ จ้ะ เห็ดกอก็ได้แน่อยู่จ้ะ แต่ดอกนึง ดอกนึงจ้ะ งามไปตะแกงแสบเนาะจ้ะ เอ็มแกงกินกับบ่บดบ่มีผู้กินน้ำจ้ะพี่น้องเอ้ย เอ็มจะเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ อาจารย์นี่ นี่จ้ะ จ้ะ เปิดหาเอาเนาะจ้ะ ตัวใดบ่เฒ่าก็เก็บเอา เก็บไปแล้วก็ตัวใดเฒ่าก็โยนถิ่มเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเสื้อเพิ่นจ้ะ จ้ะ เฮ็ดทะลุนต่อใหม่เด้อจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ หรือเห็ดหน้าขาวเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าป่าเห็ดอันหน้าขาวเลยจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เฒ่าบ่เอาเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดเสื้อเพิ่น หาแต่ดอกแข็งๆ เพิ่นจ้ะ อยู่นี่สองดอกจ้ะ เปื่อยบ่เอาจ้ะ เพิ่นนำเพิ่นจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาเอาอยู่พี้จ้ะ เห็ดหน้าขาวหรือเป็นเห็ดขาวดินเนาะจ้ะ แกงแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ได้ก็บ่เคลียร์คือเก่าละจ้ะ ขนาดก็มาเก็บอีกเนาะจ้ะ เข้าดงเห็ดขาวดินเด้อจ้ะ เอาหน่อยเพิ่นก็มีอยู่จ้ะ หากยายเอ็มบ่เคลียร์จ้ะ เอาไว้เพิ่นอันใหญ่มื้ออื่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ บ่จ้ะนี่ ฝนตกใส่เพิ่นก็แข็งแน่อยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ แล้วเจอจะจุ่มนี่ นี่ตะลุนต่อเด้อจ้ะ ไข่โพนจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ เก็บหยางได้เด้อจ้ะ หอมหอมจ้ะพี่น้อง ไข่โพน ไข่โพน งามๆ เลยจ้ะ จุ่มเพิ่นยายสิบ่เอาเด้อ ไว้มื้ออื่นจ้ะ จุ่มน้อยๆ มาจ้ะนี่ นี่จุ่มหนึ่ง มีหลายจุ่มอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพ่อ นั่นจ้ะ ให้ใจเบิ่งริมห้องเด้อจ้ะ ลงห้องจ้ะพี่น้อง ของนกจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง มันงามอยู่จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะ เอาจ้ะ มาตามเอาจุ่มจ้ะ ยายเอ็มหาอวยรถ หารถแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อจ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้ะ จ้ายายเอ็มหลานดกจ้ะนี่ เป็นอันเห็ดแดงกอกับเห็ดอัน ปลาย่างเด้อจ้ะแดงอัน แดงใหญ่กับแดงน้อยจ้ะพี่น้อง ตาได้ตาหนึ่งตาสองเกือบเต็มจ้ะนี่ มายายเอ็มก็ กดไลค์กดแชร์ยายเอ็มในเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากส่องหน่อยๆของยายเอ็มพาเลาะหน่อยจ้า คลิปนี้เท่านี้ละจ้า